อาจารย์ครับเทพเจ้าจีนที่เห็นในภาพนี้คืออะไรครับอาจารย์
ก็ยมทูตขาวยมทูตดำไง
โอ้โหแน่นอนครับอาจารย์
นั้นก็เหมือนในของเราเนี่ย
ครับ
สุวรรณกับสุวรรณคุมบัญชีนรกแล้วก็บัญชีสวรรค์
อ๋อ ครับ ครับผม
ใช่ไหมนั้นในยุคนี้ บัญชีนรกเนี่ยเต็มเลยเพราะเป็นการสั่งตายโดยเฉพาะเลย
ครับ ครับ
เพราะมนุษย์หมดอายุไข
ครับผม
นั้นถ้าอยากจะรอดก็ต้องบนบานศาลกล่าวนะมีพยัญตัวเนี้ย
ครับ นะฮะ
นะด้วยฝิ่นด้วยเหล้าด้วยบุหรี่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำบุญให้เขาไป
ครับ
ใช่ไหมหรือ ต้องพิจารณาด้วยมรณังนุสติ
ครับผม
หรือลงศพอ่ะ
ครับผม
ภาษาจีนเขาเรียกกิมปัง
กิมปังใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือบูชาเทพสององค์นี้
โอ้โหแน่นอนจริงอาจารย์
นั้นถ้าใครพกแบบนี้ไว้เนี่ย
ครับ
นะเขาเรียกว่าอันนี้ในโซนของจีน
งานในโซนจีน
โซนของจีนนั้นจีนก็ตายเยอะเขาถึงต้องใช้ตัวนี้ไงเพื่อป้องกัน
ครับ ครับ ครับ
นั้นเมื่อมีเทพเจ้าอยู่ในตัวเนี่ยพกอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ภูตผีปีศาจไม่กล้ามายุ่งเพราะเขาคุมอยู่
จริงครับจริงจริง ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกกิมปังเนี่ย
โอ้โหอาจารย์แน่นอนจริง
ยมทูต
แน่นอนจริง
นั้น ถ้าของเราก็เขาเรียกมหาพูด
มหาพูดแน่นอน
ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์อ้วนเข้ามาใช้อ่ะ
ใช่ครับอาจารย์
สี่ตนใช่ไหมแล้วในสรรพวิชาเนี่ยเขาก็มี
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเจตพูด
ครับผม
โอมเจตพูดทั้งสี่ทานัง
ครับ
ข้านอนท่านนั่ง
ครับ
จตุรินจตุสินจตุภาจตุพักทรงฟังคำข้าอย่าได้ลืม
ครับผมครับ
มะให้ปลุกอาให้ลุกอูให้ตื่นมะอาอูตื่นตื่นตื่น
ครับ ครับ
เขาจะคอยคุ้มครองดูแลตลอดเวลา ก็คือ ศัตรูที่มองไม่เห็นเหมือนกัน
ครับ
นั้นก็ให้ปะทะกัน
ครับแน่นอนครับอาจารย์
เพราะโควิดมันมองไม่เห็นแต่ว่าเมื่อเราติดพยันแบบนี้
ครับ
นะหรือยันกำแพงที่ทำให้ดูเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณรู้เข้าใจความหมายติดไว้ภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้ามายุ่งกับคุณ
โอ้โหสุดยอดครับอาจารย์
ต้องแหวกแยกกันไปเลยเพราะอำนาจมันต่างกัน
ครับ